ฝานบวบครับ คือเฉือนให้มันขาดไป
อ๋อ
แล้วก็ไอ้ยอดพันธุ์แล้วก็เฉือนให้ขาดแล้วประกบกันนะพัน
ครับเดี๋ยวให้พี่
เดี๋ยวจะทำ
แนะนำนะฮะ
เจริญเติบโตง่าย ออกผลผลิตทุกปี
ปีเตอร์แฮทเอาขิง
ปลูกง่ายด้วย
ผ่านผ่านผ่าน ขอโทษเลยขอโทษ
อืม น้ำไง
น้ำมาจากไหน
ไม่คิดว่าแบบ
ก็ที่แกบอกมัน
อ๋อ
มัน
รั่ว
แกเอาออก
รั่ว คิดว่าแบบ
ใช่ใช่
อืม
อ๋อ อันนี้ก็จะก้านสั้นเล็กลงแต่ใบก็จะยาวเหมือนกับแฮชเหมือนเดิม
ค่ะ ใบใหญ่ใหญ่ยาว
ปีเตอร์สันปีเตอร์สัน
เออ
แล้วทรงพุ่มเขาจะไม่เหมือนพันธุ์อื่น
ใช่ไหม ปีเตอร์มัน
ทรงพุ่มเขาจะกว้างใหญ่
ถี่ไงใช่ไหม
อืมนะฮะ
ปีเตอร์ก้านหรืออันเนี้ยมันถี่เนี่ย
อืม
พอจะแยกได้
อืม
2 ปี
อันนี้ปีกว่าต้นปีกว่า
อืม
ต้นปีกว่าแล้วอันนี้นะคะอันนี้ต้นนี้ชื่ออะไร
อันนี้จะเป็นปีเตอร์แฮทนะอันนี้คือพิงกระตั้ง
เออแต่ว่า พิงเคอร์ตั้น
นี่จะตั้งอ๋อ
พิงเคอร์ตั้น
อ๋อ
ใบมันจะไม่ค่อยเขียวเนอะ
เนาะ
แม่มันจะออกเหลืองๆเหรอหรือยังไง
อืม
ใบมันจะอยู่ประมาณนี้
อืม
มันดูยังอ่อนๆอยู่เลยเนาะ
ค่ะมันเพิ่งจะเริ่มจะแตก ออกมาใหม่
อืม
แล้วที่ต้นมันทำไมเป็นสีแดงอะคะ
อันนี้คือน้ำสีน้ำอะคริลิกผสมยากันเชื้อรา
อืม สีอะไรก็ได้เหรอครับถ้าเป็นสี
สีน้ำ
ใช่ไหม
สีน้ำอะคริลิก
เอ่อ สีนะครับสีแดงสีเขียว
ใช่ใช่ได้ค่ะ
ได้ทุกสีใช่ไหมครับ
เอาสีที่แบบว่า แมลงมันกลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือสีแดงคือแมลง
อืม
อันนี้
กลัว
ใช่ค่ะ
อืม เออเฮ้ยลอง
เอาสีที่แจ่มๆคือเราเน้นสีที่แจ่ม
อ๋อ สีเขียว
มันมาไม่แสบตาเลยไม่กล้ามา
อืม <laughs> มาแล้วเสียบตา
อืม
อ่า
ทาตอนไหนอะคะพี่
ส่วนมากเราจะทาช่วงหน้าฝนนะคะเพราะว่าเชื้อรา
ช่วงหน้าฝน
อ๋อหน้าฝน
มันจะเยอะ
เพราะมันเป็นเชื้อราด้วย
ทากันนะกัน
อืมอันนี้เขาก็ทำเป็นระบบน้ำหยดอยู่น่ะ
น้ำหยดก็เราจะหยดได้ทั้งวันเลย
หยดได้ทั้งวัน
น้ำนี้ก็เอามาจากบ่อบาดาล
อ๋อน้ำเป็น
อ๋อใช้น้ำบาดาลด้วย
โซลาร์เซลล์ใช่โซลาร์เซลล์
ก็คือเป็นบาดาล100%ใช่ไหมครับน้ำที่ให้
อืม
บาดาล100%โซลาร์เซลล์จะดูดขึ้นมาแล้วก็ ต่อเข้าไปแท้งตรงนั้น
อ๋อ
นี่คืออายุต้น1 ปีเหมือนกัน
ค่ะปีกว่า
ถุงที่เราไปเสียบได้
อืม
วันก็ดูเรื่อยๆว่า สภาพของต้นไม้ มันเหี่ยวแห้งไหมดินมันแห้งเกินไปไหม
อืม
เราถึงจะทำการให้
อืม
อืม
ไม่ได้ให้ทุกวัน
อ๋อก็คืออย่างวันเนี้ยพี่ให้มันไปทั้งวันเลย
ใช่เพราะว่าเราใช้
ก็อาจจะเว้นไว้สัก 2 วัน
อาจจะเว้นไป2 หรือ 3 วันก็แล้วแต่เรา ก็ดูสภาพของต้นไม้ว่ามัน
อืม
มีความต้องการไหม
อือฮึ
อ๋อ
มันเหี่ยวมันสลดไหมอะไรเงี้ยแต่ช่วงเนี้ย
อืม
ถ้าเป็นต้นไม้ที่มันให้ผลผลิตแล้วเราก็ต้องงดน้ำจนกว่ามันจะติดผล ใช่ไหมแต่ว่าพวกนี้มันเป็นพวกที่เราเพิ่งปลูกเราต้องการที่จะให้มันเจริญทั้ง
ค่ะ อืม
กิ่งก้านสาขาเราก็ต้องพยายามให้น้ำมันไว้
อืม
อืม
พยายามให้น้ำมันไว้
3 ปีก็จะให้ผลผลิต ต้นที่เสียบยอดแล้วอ่ะ
อ๋อ
ต้นที่เสียบยอด3
3 ปีให้ผล
ปี
เนี่ยแต่แค่เนี้ยนะถ้าเราไม่ให้น้ำมันก็ออกดอกได้เหมือนกัน
ค่ะ
ปีเนี้ยบางทีเห็นมันก็ เริ่มมีตาดอกแล้วเนี่ยถ้าปล่อยให้มันแห้งเนี่ยมันก็จะออกดอกได้
แล้วติด
เอ๊ะมันมีอยู่ต้นหนึ่งให้ลูกแล้วนะ
มันมีบางต้นมันก็ออกดอกแล้วมันก็มี
มีอยู่ต้นหนึ่งให้ลูกแล้วอยู่ตรงไหนวะ
พิกตัน มันติดลูกได้
ถ้าตัวดำๆมันคืออะไรครับตัวดำๆ
เป็นเชื้อรามันเป็นเชื้อรา
อ๋อนี่คือกำจัดนะครับถ้าสมมติผมได้กิ่งพันธุ์แล้วแบบมีเชื้อราดำๆอย่างเงี้ยครับ
เออ แต่ไอลักษณะไอ้พันธุ์พิงเกอร์ตันเนี่ยมันจะเป็นง่ายพันธุ์พิงเกอร์ตันพันธุ์แฮท
ฮะ
เรา ก็มีวิธีแต่ป้องกันคือฉีดยาป้องกันเชื้อราไว้เรื่อย
อ๋อถ้าแบบถ้าได้เราได้ยอดพันธุ์ไปเราควรล้างมันออกไหมครับควรขัดออกไหม
ๆอ่า
ก่อนจะเอาไปเสียบนะครับ
ใช่ครับ ถ้าเราตัดยอดพันธุ์มาที่มันดำ
อืม ครับ
เราก็ต้องล้าง ส่วนมากถ้าเราตัดมาเราก็ต้องตัดพวกที่มันยังไม่เป็นรา
อ๋อ
อย่างเงี้ย พวกพิงเกอร์ตันเนี่ยมันจะยอดมันจะเล็กนะมันเริ่มตามันอั้นแล้ว อันเนี้ยเราเวลาเราตัดไปเสียบเราก็ตัดแค่นี้
อ๋อ
ตัดแค่นี้ไป ตัดที่มันยังไม่เป็นรา
ก็เวลาคือต้องฉีดยากันเชื้อราเรื่อย
ใช่ต้องฉีดไว้เรื่อย
ๆแล้วไอ้โรคแมลงและศัตรูพืชนี้มันมีอะไรบ้างครับอะโวคาโดหลักๆที่เจอกันบ่อยๆครับ
อืมมัน ก็จะมีพวก เชื้อราเนี่ยแหละเชื้อราที่ทำให้ต้นมันแคะแกนถ้ามันเข้าต้นแล้วมันก็ต้นมันจะแคะแกนเหลือง จะไม่ค่อยเจริญเติบโต
อืม
อืม แล้วพวกรากเน่ามีไหมคะ
ก็มีเหมือนกันมีเหมือนกันในพวกที่
อืม
มันแล้วแต่ท้องถิ่นนะท้องถิ่นที่มันเป็นลักษณะดินที่มัน เป็นเขาเรียกว่าที่ลุ่มอะนะ
ครับ
ที่ลุ่มแถวภาคกลางแถว ที่มันระบบ ระบายน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่พวกดินเหนียวพวกอะไร ก็จะมี
อืม ก็จะมีปัญหาเรื่องรากเน่า
แต่ว่าดินถ้าอย่าง ดินอย่างเป็นดินลักษณะแบบภูเขาอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยมี เพราะว่าดินมันจะระบายน้ำได้ดี
อืม
อืมอันนี้คุมน้ำแล้วอันนี้
แล้ว
แต่เราก็ควรจะฉีดป้องกันไว้จะดีที่สุด
อืม
อืม
ที่ฉีดนี่เป็นแบบเคมีหรือว่าเป็นแบบอิน
เคมีครับเป็นเคมีใช่ครับเคมี
เคมีเลยเหรอคะ แล้วมันไม่มีผลกับ
ก็
ลูกที่จะออกมา
ไม่น่าจะมีผลเพราะว่ามันนานๆฉีดครั้งสักประมาณ3-4 เดือนฉีดครั้ง
อืม
อ๋อ
เพราะว่า ถ้าลูก
ถ้าเราใช้แบบอินทรีย์ได้ไหมคะ มันจะไม่ได้ผลเท่ากับเคมี
อืม
ใช่ครับใช่
แต่ก็
มันก็ได้อยู่
อืม อืม
ในระดับหนึ่งอะในระดับหนึ่งใช่ครับถ้ามันหากมันไม่มีระบาดมากแล้วก็ไม่ต้อง
ค่ะ
ไม่ต้อง
ใช้ก็ได้
แล้วเวลามันออกผลแล้วพี่มีปัญหาเรื่อง แมลงมากินไหม
แมลงกินผลเลย เรื่องผลนี่ไม่ค่อยมีแมลงกินไม่ไม่กินอ่ะใช่
ไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ อืม
แต่ก็จะมีพวกพันธุ์ปีเตอร์สันไอ้พวกแมลงวันทองนะ
ค่ะ
เพราะว่าปีเตอร์สันเนี่ยมันจะเป็น เปลือกบางแล้วก็เปลือกมันจะเหลือง แมลงวันทองมันก็ ทำลายได้
อืม
อืมครับ
ถ้าปลูกพันธุ์ปีเตอร์สันเราก็ต้องห่อผล
อืม อ๋อ
ใช้ถุงห่อผลป้องกัน
อืม ค่ะ ไปดูพี่เขาเสียบสอนเสียบยอดกันดีกว่า
ตรงไหนครับผมในโรงเรือนเลยไหมครับ
ตรงไหนแล้ว ตัดยอดไปก่อนก็ตัดยอดที่ สมมติว่าเราต้องการยอด เอายอดนี้ก็ได้นะเนี่ยเพราะว่ามันตามันอั้นใช่ไหม
อือฮึ
ตามันอั้นเนี่ย ลักษณะที่ยอดที่เราจะต้องเอาไปเสียบ
อันนี้คือ ลักษณะที่ดีเลยใช่ไหมครับ
ที่ดีเลยกำลังอั้นเสียบได้
อืม
อืม
กำลังอั้นในที่นี้คือมันเยอะหรือว่าไงพี่
มันเตรียมที่จะแตก เพราะว่ามันสะสมอาหารไว้เตรียมที่จะแตกเป็นตาใบหรือตาดอกแล้วตอนนี้ใช่ไหมเวลาเราเสียบไปปุ๊บมันก็สามารถแตกออกได้เลย
อืม แตกออกได้เลย
อืมเป็น
ครับ
เจริญ
ยอด
แต่ถ้าเราเอาไอ้
เติบโตได้เลย
พวกรีบๆไปพวกที่ตาที่ยังไม่ อั้นไปเนี่ยมันก็ใช้เวลานานกว่าที่มันจะ
อ๋อ
อืมแต่อันนี้รู้สึกอั้นเยอะนี่
ครับใช่มันอันเยอะ
บนล่างค่ะอั้นน่ะ
อืม
<laughs>
มันจะแห้งลงได้ เนี่ย
อ๋อก็คือให้กิ่งพันธุ์
นะ แล้วก็วางให้มัน
อ๋อ
แผลข้างล่างให้มันเท่ากัน นะ
อือหือ
เนี่ยนะ มันก็จะเท่ากัน
เป๊ะเลย
แล้วก็พัน
พันนี่คือต้องพันยังไงครับบนลงล่างหรือ
ก็พันปกติก็พันโดยทั่วไปก็จะพันล่างขึ้นบน
ล่างขึ้นบน
แต่ก็พันให้มัน แนบสนิทให้มันแน่น
อ๋อ
แผลมันก็จะได้ติดกันได้ง่าย มัดไว้ กันมันหลุด เสร็จแล้วก็เอาถุง
อืม
อ๋อ
เนี่ยครอบ กันคายน้ำ
เปิดคนสวน
กันคายน้ำ
อ๋อ
อืม
มัดไว้
มันต้องโดนแดดไหมพี่
ช่วงที่เสียบยอดนี่ควรจะเก็บไว้ในร่ม
อ๋อแล้วถ้าของผมอยู่แบบกลางแจ้งอะครับมันต้องเสียบแบบวิธีไหน
ครับ
มันลงแปลงอ่ะ
อ๋อลงแปลงก็ต้องเอากระดาษคลุมอีกทีนึง
กระดาษนี่คือแบบด้านบนต้องตัดออกไหมครับหรือแบบเป็น
อืม
ทึบไปเลย
ก็หุ้มทึบไว้เลยก็ได้กระดาษคลุมไว้ไม่ให้แสงมัน
เข้า
ไม่ให้แสงมันทำลายยอด
ก็มันมีต้นสาธิตอยู่ไปลองไปสาธิตให้น้องเขาดู
อืม
อ๋อต้องมีกระดาษ
อืม
กลางแจ้งอ่ะ
นั่น
อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วอีก2 อาทิตย์เราก็เอาไอ้นี่ออก เนี่ย
14 วัน
เอาถุงออก
แล้วจะรู้ได้ไงครับถ้ามันไม่ติดมันจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่ติดมันก็จะดำหรือมันก็จะ
แห้งไปเลย
แห้งไปเลยยอดมันจะแห้งไปแต่ถ้ายอดมันยังสดใสอยู่ก็ยังติดอยู่
แล้วในช่วงนั้นเราต้องรดน้ำให้น้ำไหม
ก็รดน้ำปกติ เอาไว้
อ๋อ
ในสแลนหรือว่าในที่ร่ม
ก็คือรดน้ำตามปกติเลย
ใช่
อืม
ในสแลน
ไม่ต้องอดอาหาร ก็ให้น้ำให้อาหารให้ปกติ
ไม่ต้อง ให้น้ำปกติ ก็ดูสังเกตว่าถ้ามันแห้งเราก็ให้มัน
อืมครับ
นะ ต้องเอากระดาษคลุมก็กระดาษคลุมไว้เหมือนเก่าแต่ว่าเอาถุงออกกระดาษคลุมไว้ เสร็จแล้วไอ้ยอดมันแตกออกมาเดี๋ยวมันแทง ก็ให้มัน ออกมาได้แต่ว่ากระดาษต้อง บังแสงไม่ให้มัน เผายอดมัน
แต่หมายถึงว่าพี่มันอันเนี้ยมันเป็นสแลนเขียวอยู่
อ่าครับ
มันก็คือยังอยู่ในร่มอยู่เหมือนกันเป็นสแลน
อ๋อถ้าอยู่ในร่มไม่ถ้าอยู่ในร่ม
ต้องคุมไหม
ก็ไม่คุมก็ได้ถ้าหากว่าแดดไม่ได้ทำไม่ได้
แดดไม่โดน
โดนมันโดยตรง ครับ
อืม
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 แดดไม่ได้โดนโดยตรง
คือช่วงที่เราเสียบยอดเนี่ยพยายามจะให้แดด ไปโดนยอดมันจะได้
มันควรเสียบช่วงกี่โมงพี่ จริงๆแล้วอะ
โอ้เสียบได้ทั้งวันครับ
ตอนไหนก็ได้แต่เพียงแค่ว่าตอนเสียบอย่าโดนแดด
เสียบได้ทั้งวันใช่ครับ ครับพอเสียบแล้วเนี่ยเราก็ ไม่ควรจะให้มันถูกแดดเพราะแดดมันก็จะทำให้มัน ทั้งไหม้ทั้งแห้งอะไรเงี้ยคายน้ำง่าย
อืม
ยอดคายน้ำง่ายพอมันคายน้ำมันก็แห้ง
อ๋อคือแบบแดดอย่างงี้ได้ใช่ไหมแบบรำไรอยู่ในโรงเงี้ย
อืม
ได้อยู่ในร่มได้
อ๋อ
อืม14 วัน
ครับ2 อาทิตย์ก็เอา ถุงออก
ในช่วงนั้นเราต้องเดินดูไหมครับว่าประมาณ7วันแรกอย่างงี้ต้องเดินดูไหมแบบเผื่อมันมีแบบน้ำขึ้นเยอะเพราะตอนนั้นของผมอะน้ำมันขึ้นเต็มถุงเลย
อืม อ่า
อันนั้นเราควรทำยังไงครับถ้าแบบน้ำมัน
ถ้าน้ำขึ้น มากเราก็สามารถเอา อันนี้ออกได้แต่ว่านี่ให้คุมอยู่ น้ำมันก็จะได้ ลงได้
อ๋อ เราไม่ต้องดึงออกมาใช่ไหมครับ
เอาเสียบเอาครอบไว้ก่อนไม่ให้มัน เพื่อไม่ให้มันคายน้ำมากเกินไป
อ๋อ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าผมดึงแล้วแบบสลัดออกมาแล้วก็ใส่ไปใหม่อันนี้ได้ไหมครับ
ก็ แต่ผมก็ไม่เคยทำนะ
แต่นี่คือเราก็
<laughs> ผมก็ถอดทีเดียวเลย
อ๋อ14 วัน
อ๋อแต่ถ้าแบบน้ำออกก็คือแค่ปลดเชือกเฉย
เออ 14 วันผมก็ถอด ใช่ถ้า เราไม่เอาออกเนี่ยมันก็จะอบอยู่อย่างนั้นแหละ
ๆอืม
สาเหตุที่ให้ออกพอถึงกำหนดมันให้เอาออกเลยเนี่ยก็คือ ไม่ให้มันอบอยู่นานเกินไป
อืม
นานเกินไป
ครับถ้าอบนานเกินไปมันก็จะทำให้ มีรอยบนอะไรอันนั้นก็จะเหมาะสมอยู่อาจจะ
ตัวแฮทอะเหรอคะ
ใช่ครับแต่ถ้าในที่ราบนะการเจริญเติบโตมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
ก็เลย มีลูกผสมใหม่ออกมาเนี่ยคุณสมบัติมัน การเจริญเติบโตก็ดี รสชาติก็ดีให้ผลผลิต ดก
อืม
รสชาติก็ดี
อืมใช่ใช่
ก็เลยขยายพันธุ์เอาไว้
รสชาติก็ได้ตัวแฮทนะคะเราเคยกินแฮทอร่อยที่สุดในโลกก็ได้ตัวแฮท
ครับ คือเกษตรกรถ้าปลูกพันธุ์เนี่ยถือว่า ได้แน่นอนผลผลิตเพราะว่ามันโตง่าย
อืม
ออกดอกติดผลง่าย
ถ้างั้นไอ้ตัวปีเตอร์แฮทมันก็ปลูกในที่ราบได้
รสชาติดี ครับปลูกในที่ราบดีอยู่แล้ว
อืม เพราะว่าอย่างแฮทอย่างเดียวเลยอ่ะมันปลูกที่ราบไม่ดีแต่พอมันเป็นพันธุ์ผสมกับปีเตอร์
ครับ ดีครับ
มันก็เลยมาปลูกเป็นที่ราบในที่ราบพื้นที่ราบได้อืม
ครับ ถ้าเราอยากจะกินแฮทเราก็ ถ้าปลูกไม่ได้ปลูกพันธุ์แฮทไม่ได้เราก็ปลูกพันธุ์นี้แทนได้
อืมทดแทนกันได้
ครับแล้วก็ ลูกมันก็จะใหญ่กว่า
รสชาติก็จะละมุนกว่าเพราะมันมีปีเตอร์มาผสม <laughs>
ครับ ปีเตอร์สันปีเตอร์สันมันจะมีความหวานนิด
อืม
ลูกค้าบางคนเขาก็ให้ที่หนึ่งนะที่หนึ่ง
ๆแล้วก็เนื้อสัมผัสมันจะเนียน
แล้วแต่คนชิม
อืม
เนียนเหนียวเนียน
แต่ว่ารสชาติโอเคอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
นุ่ม
แล้วเวลาเราเลือกซื้ออะโวคาโดอะพี่ จากตัวผลมันอะ
อืม
มันต้องแบบกดเข้าไปมันแข็งหรือมันกดเข้าไปแล้วมันต้องนิ่มหน่อยเพราะมันเห็นมันสีเขียวเหมือนกันหมดเลย
จริงๆแล้ว จริงๆแล้วถ้ามันยังไม่สุกมันก็จะแข็งนะ
ค่ะ
เก็บแต่ว่าเราต้องเลือกที่มันที่ว่ามันแก่จัด
เราจะดูจากตรงไหนอะพี่
แก่จัดก็ลักษณะ ผลมันจะ เต่ง
อ้าวคุณพ่อมาเอาอยู่นี่นะ
เต่งตึง
ขวดอยู่นี่ก็มีเด้
เต่งตึง
เอาบ่ขวดอ่ะ
แบบไม่มีให้ดูแบบ
แล้วก็น้ำหนัก มันจะ น้ำหนักมันจะดีมันจะน้ำหนักมันจะเยอะ
อืม เพราะว่าเวลาเราไปซื้ออย่างเงี้ยหนูอย่างหนูไปซื้ออะหนูก็จะกดละ
แก่จัด เออกด
เอาแข็งไว้ก่อน
ใช่ใช่
หรือว่าแบบมันนุ่มนิดนึง
คือถ้ากดเนี่ยถ้ามันแข็งเนี่ยถ้ามันยังไม่สุกมันก็จะแข็งแต่ถ้ามันเริ่มจะสุกเนี่ยมันจะนิ่ม
แล้วมันควรกินแบบแข็งหรือแบบนิ่ม
อ๋อก็ต้องกินแบบ นิ่มเลยครับ
นิ่มนิดนึง
ถ้ามันสุกแล้วมันก็ผลมันจะนิ่ม
อืม
ผลจะนิ่ม อ่อนเหมือนเราไปบีบ พวกเนื้อหนานะ
อืม
ถ้าแข็งอยู่มันยังไม่สุก
ค่ะ
แต่ถ้ามันเริ่มนิ่มแล้วมันเริ่มสุกแล้วกินได้
อืม
เหมือนกันไอ อะโวคาโดก็เหมือนกัน
อะโวคาโดก็เหมือนกันอืม
ครับ
ฉะนั้นเวลาที่เขาเก็บไปขายมันแข็งทุกลูกเลย
แข็งทุกลูกเพราะว่ายังไม่สุก
แต่
ถ้าเอาสุกไปมันก็เละหมด
มาขายแบบ
ใช่ไหมอืม
<laughs>
แล้วอย่างเวลาเราเก็บที่ต้นมันจะไม่มีให้เรารู้เนาะว่ามันสุกประมาณนี้ควรเก็บแล้ว
ใช่เราก็สังเกตดูหรือว่านับช่วงเวลาดูช่วงเวลาของแต่ละพันธุ์
อืม
ว่ามันแก่ช่วงไหนช่วงเดือนไหนแล้วก็ดูลักษณะผลน้ำหนักน้ำหนักดีคือมันหนักตึ้งละจับดูเนี่ยมันหนักเออมันเริ่มแก่แล้ว
หนักใน
มันก็
หนักในนี่ที่นี้คือแบบยังไงอะคะหนักเลย
ความหนักคือจะสัมผัสคนจะสัมผัสจะรู้ว่าเออมันแก่แล้วแต่ถ้ามันยังไม่แก่บางทีมันก็เฮ้ยเหมือนเบาๆมันไม่แน่นไม่แน่น
อืม เบาๆอืมเหมือน มันไม่แน่น
ใช่ ถ้ามันแก่แล้วมันจะแน่น
อืม
ผ่าออกมาก็ขม
อ
อืมื
ม
บางพันธุ์อาจจะไม่สุกถ้าเก็บไม่แก่ ถ้า
อืม
เน่าหัวมั่งอะไรมั่ง
สุกแล้วก็อาจจะรสชาติไม่ดี
แล้ว
แต่ถ้าแก่ ก็ จะรสชาติจะดี